สวัสดีครับเจอกับอาจารย์ออสอีกครั้งนะครับกับผลิตภัณฑ์ดีๆรอบนี้ดรออสซอฟเจลนะครับขนาด120แคปซูลในกระปุกสีทองภายใต้แบรนด์ของบริษัทดรออสกรุ๊ปประเทศไทยจำกัดใครที่ชอบ fish oil น้ำมันปลานะครับมาทางนี้เลยนะครับ อุดมไปด้วยโอเมก้า3โอเมก้า6นะครับซึ่งตัวน้ำมันปลาเองก็จะมีในเรื่องของการบำรุงสมองและก็ระบบประสาทนะครับเนื่องจากว่าอุดมไปด้วย DHA นะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญของสมองและก็จอประสาทตาช่วยเสริมความจําสมาธิแล้วก็ช่วยทําให้ลดการเสี่ยงในเรื่องของอัลไซเมอร์ได้ลดการอักเสบนะครับตัวนี้ผนึกกาลังกับตัวเฮมสีดออย์ซึ่งมีสารสกัด CBD อยู่ในนั้นแคปซูลละ5มิลลิกรัมด้วยกันนะครับ EPA นะฮะในฟิชออยน้ำมันปลาจะช่วยลดการผลิตกระตุ้นสารอักเสบนะครับแล้วก็บรรเทาอาการโรคข้ออักเสบรูมาตอยลำไส้อักเสบเหล่านี้เป็นตน้นเพราะฉะนั้นตัวนี้บำรุงร่างกายเป็นอาหารเสริมที่ดีมากลดไขมันและน้ำตาลในเลือดระดับไตกรกลีเซอไรด์ในเลือดช่วยลด LDL ช่วยเพิ่ม HDL ขายมันเลวเอาออกไขมันดีคงไว้สร้างเพิ่มนะครับป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ดีมากลดความเสี่ยงของหลอดเลือดอุดตันนะครับปรับสมดุลของโลหิตลดการแข็งตัวของเลือดบำรุงสายตาด้วย ความเข้มข้นของ DHA ที่อยู่ใน f ิชออย l ์อุดมไปด้วยโอเมก้า3นะครับเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะครับที่จะชะลอในเรื่องของจอประสาทตาในผู้สูงอายุหรือที่เขาเรียกว่าโรค AMD นะครับส่งเสริมสุขภาพจิตนะฮะตัวนี้มีส่วนผสมของ CBD จากเฮมซิตออยด์เสริมก็ไปด้วยนะฮะในเรื่องของ ADHD ชนะฮะช่วยลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลสมาธิสั้นทําให้หลับง่ายหลับลึกนะฮะเสริมกลุ่มคุ้มกันและระบบคุ้มกันทํางานได้ดีมากๆ